สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำรถเก๋ง Mitsubishi e-car นะคะโหมีทุกคันเลยนะคะ B14 ก็มีนะคะ AE 110 ก็มีนะคะทุกท่าน ราคาเดียวเลยนะคะ คันละ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาทีเดียวหลายๆ ครบเซตเลยนะคะ ทุกท่านให้เลือกสรรกันเลยค่ะ Mitsubishi e-car นะคะ B14 AE 110 นะคะ ทุกท่านเลือกกันได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันไหนนะคะ เครื่องดีนะคะ สีสวยค่ะ แอร์หนาวๆนะคะ รถทุกคันสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ 39,000 บาทนะคะ ราคาคันละ 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการต่อรองราคานะคะ โทรคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีเบอร์ติดต่อของเบอร์เจ้าของนะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลย ท่านใดสนใจคันไหนสามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทุกท่าน เจ้าของบอกว่าเครื่องดีนะคะ เครื่องดีสีสวยแอร์หนาวๆสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยค่ะ ทุกคันเลยนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ สนใจสายตรงได้เท่านั้นนะคะ เบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ